รออะไรไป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  โยโย่ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันนะครับ ลำคลองงู <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับผม วันนี้สมาชิกอบอุ่นฮะ9 คน
อบอุ่นมากค่ะ เพราะอากาศร้อนมาก
<laughs>
ตอนนี้เริ่มอุ่นแล้ว อุ่นมากๆ
ทริปนี้น่าเป็นทริปที่ชิลที่สุดเท่าที่ไปมานะ เดินสบายๆ นี่ไม่ใช่สตาฟนะฮะ เอาเสื้อเข้ามาใส่เฉย <laughs> เขาเจอเพื่อนแล้ว
กัดก็ไปฉีดยาบาดทะยัก
เดี๋ยวให้ดู
ไปเล่นได้แหละเล่นนั้น
จ๊ะเอ๋
น้องเกิดก็ไม่ใช่ว่าน้องแย่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
อ๋อลูก
ไปไหนอะไปไหนอะไปไหนอะ
เฮ้ยเขาจะชวนไปไหนอะ
ระวังนะครับ เดี๋ยวพอเข้าไปใกล้ต้นไม้เสร็จแล้วมันจะตกเอา
หรอ
ครับผม
พาไปไหนอะ
หนูไม่ควรไปหรอ
พี่สาเขาชวนพี่ขึ้นปีน
พาไปไหน
มันเป็นสัตว์ป่าครับ
ต้นไม้หรือเปล่า
ต้นไม้ โอ้โห
อยากจะ
<laughs>
ทำไม
อย่าไปใกล้ต้นไม้ลูก
งอนแล้วงอนแล้วงอน เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เนี่ยนะครับ เราพร้อมเดินทางกันแล้วครับกับพร้อมกับชูชีพ อยากนั่งซิ่งอยู่ข้างหลังฮะ ไปขึ้นรถกันนะครับ ถึงแล้วครับผม หัวยุ่งเลย มาลงมากัน นี่เรามาถึงจุดปล่อยตัวแล้ว เดี๋ยวจะไปที่ถ้ำกันนะครับผม
อย่างนี้เป็นเล็กแป้นะครับ แล้วก็ปึ๊บมาถึงจุดเนี้ยครับ เดี๋ยวผมชี้จุดแยกให้ดูครับ ครับ
โอเคประมาณกี่โลพี่
โอเค ประมาณ3 กิโลครับ
3 กิโล
3 กิโล
ค่าไปอ่ะ3 กิโล ค่ากลับแค่300 เมตรครับ
โอเค
ค่าก็สามเลย
สนุกมาครับ เชิญครับ
เหมือนเราพกของเยอะอะ
เอาอะไรมาเยอะแยะ <laughs> นี่นะครับคือเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นไปที่ถ้ำนก อะไรนะ ถ้ำนกนางแอ่นนะทริปนี้ก็เดินสบายๆนะครับผมเดินท่ามกลางป่าไผ่เนาะ บางช่วงการจราจรก็จะติดขัดนะครับ คิวเยอะเลย ดูทีมงานพวกเรา
ใช่เดี๋ยวเราจะไปโผล่ที่ดินแดนของ อันนี้คือคลิปเรา
เสียงน้ำ
อันนี้คือกลุ่มเรา
กลุ่มเราอยู่นี่เธอไปลงกลุ่มไหนมา
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยาก
ได้ ทางเดินจากไปที่ถ้ำนะครับ มันไม่ได้ไกลมาก แต่ว่า มันร้อน ถึงขาลงกันแล้วนะครับ ใกล้ถึงถ้ำแล้ว ตรงนี้นะครับ
เรา
ไหนแหละ
ปากถ้ำอยู่ตรงนี้ เราใกล้ถึงละ เราจะพาไปนะ ประตูทะลุมิติกันนะครับ
โดราเอมอนโดราเอมอน
นี่ ให้ไวเราให้ไวให้ไว
เราลุงลังอ่ะเราลุงลังตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ นี่นะครับจะเป็น เดี๋ยวเราต้องลอดถ้ำทะลุเข้าไปนะครับไปกัน ใกล้ถึงจุดกระโดดแล้ว <laughs> เราต้องปีนตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ กำลัง รอคิวโดดน้ำกันนะครับผม นี่เลย
เราไม่โดดเราก็ไม่สามารถไปตรงนี้ได้
ไม่รีบเพื่อนรออยู่
โอ้ยไอ้
ไม่ได้พี่ห่วงไข่มากไม่ได้
จะได้ไม่รัด
เออภรรยาห่วงไข่นะ
เออ
สวยงาม
เอามาโดดเลย จะถึงคิวแล้ว ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยก่อนปะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
ถึงคิวเลยครับ
อย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ โอเคได้
ได้เลยใช่ไหมพี่คิวยาว
ครับผม
สายนี้ขวานี้นะครับ
โอเคครับผม
ครับ จับผมไปได้ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
โอเคครับ
ทำไงดีอะ
พร้อมไปนะ
นี่ครับ
ตอนแรกกำลังทำใจอยู่เอ้าได้โดดเฉย ไม่กลายเป็นเราเฉยเลยไม่ใช่ทำใจอยู่ ตอนนี้ก็ ลอยคอไปก่อนนะ
โทษทีนะให้สลับคิว ไม่ทันตั้งตัวพี่ต้องโดดแล้วน้องบอกพี่ไม่น่าทำนี้
จุดนี้เรียกได้ว่าเป็นไคลแม็กซ์อีกที่หนึ่งของที่นี่นะครับ ตรงนี้กระแสน้ำค่อนข้างจะแรงมาก เจ้าหน้าที่จะมีเชือกให้เราจับ แล้วค่อยๆ ให้ตัวเราไหลไปตามกระแสน้ำจับให้มั่นนะครับ ไปอย่างนั้นแหละ ไหลได้ไปตามนั้นกันเลย ไหลแบบชิวๆครับไม่ต้องกลัวเนาะ
อย่าปล่อยเชือกนะอย่าปล่อยเชือกนะ เข้าถ้ำเลยนะ
พอเราว่ายน้ำมาได้สักระยะหนึ่งถึงปากถ้ำมันต่อไปนะครับ อันนี้เราจะว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำกันครับ เราจะเห็นโถงถ้ำที่ใหญ่โตอลังการมากเลยครับ เมื่อเทียบกับขนาดของคนเนาะที่เดินเข้าไป
ออกมาจากถ้ำแล้วนะครับผม เดี๋ยว เนี่ยเราต้องขึ้นต่อไปไปทางนู้นนะฮะ โอ้ยมันดีมากเลย เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างกัน
เจอแล้วนี่ไงเจ้าเอเลี่ยน อ่ะ อีกมุมนึง ที่อยู่ใกล้ๆกับหินเอเลี่ยนนะครับ ก็คือหินรูปอนาคอนดาครับ เหมือนไหม ก็เหมือนอยู่นะ และตรงนี้ครับ หินมือแม่นาค เหมือนใช่ไหมล่ะ มันดูน่ากลัวนิดๆเนาะ บางคนก็เป็นหินนางเงือกนะครับ สังเกตดีๆ เหมือนนางเงือกนั้นหันหลัง แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคนเนาะ
สวย
ของเขาเพราะว่าเขาไม่เห็นอย่างนี้เลย
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาเลย เอาหลังลง
ตูดลงอ่ะ เจ็บไหมตูดลง
จะถึงตาผมแล้ว สู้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 
เอาเรื่องเลยนะผมว่าเอาเรื่อง
พูดกับกล้องหน่อย
ไม่กลัว
วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ หนาวมาก แล้วลูกยาผมว่าดูอยากได้ อะไรเนี่ย เกาะไปเลย กลับเออนะครับจบแล้วน้ำเย็นมาก
โอ้ยหนาวมากโอ้ยแต่เริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มอุ่น
ปรับตัวแล้ว
อุ่นจากอะไร
เอาอุ่นจากแถวหน้าหรือเปล่า
อุ่นแปลกๆนะ
กระเป๋าดิว เอายังอยู่นะครับยังกลับอีกแล้ว